เมื่อเป็นจั่งซั้นกะลุกขึ้นท่อนตั๋วบาดนี้ <laughs> ภาคปฏิบัติเนาะ เอาลุกขึ้น เป็นตั๋วภาคปฏิบัติ เอาสิปิ้นหน้าไปทางใด ย่างทางใด ย่างเบิ่งทีละ สิย่างเต็มทิศเหนือทิศใต้ เอาย่างให้มันได้ระดับ ยืนให้มันได้ระดับกัน เอาปิ้นหน้าไปทางเดียวกันทีละ <laughs> จั่งแล้ว แล้วแต่เบิ่งหมู่เจ้าที่เจ้าชี้ไปใต้พวกนั้นปิ้นเหนือ <laughs> หรือจัดแถว จัดแถวหน้าให้มันเสมอกันก่อน เอาจัดแถว เอามาจัดแถวมันเสมอ หย่อมาพี้ซะก่อน ย่างให้ห่างกันจัก อย่างขี้ไล่ก็แขนหนึ่งก้าวหนึ่ง มันจั่งบ่เตะขากัน เอา สิเป็นต้นเสียงให้ แล้วก็พากย์นำกัน พากย์นำกันเพื่อสิเฮาสิได้มีสติ เอาได้แล้วเนาะ เอาได้แล้วบ่หรือยัง เอาผู้สิถ่ายภาพขึ้นไปถ่าย เอาความพร้อมมีละบาด เอามือขัดทางหน้าพร้อมกัน หรือสิขัดหลังแล้วแต่ผู้ถนัด เป็นแถว แถวหน้าสำคัญ เอามือขัดทางหน้า ยืน กำหนดตามแล้วก็ให้เว้านำกันเวลาสิก้าว ตอนนี้กำหนดที่ฝ่าตีน ฝ่าเท้า ทำความรู้สึกอยู่ตีนเจ้าของ ขึ้นมาหาแอว มาหาหัว แล้วกำหนดจากหัวลงบ่าไหล่ลงไปหานิ้วโป้มือ เอาโป้มือใส่กันน่ะ กำหนดจากนิ้วโป้มือ ทำความรู้สึกจากโป้มือมาหาบ่าไหล่ ขึ้นมาหัว แล้วก็กำหนดจากหัวลงไปสู่ฝ่าเท้า ฝ่าตีน ใช้คำภาวนาพร้อมกันว่า ยืนหนอ ยืนหนอ อย่าฟ้าวย่าง ยืน <laughs> อันนั้นนักเรียนของเว้ย ยืนหนอ สามครั้ง เอาว่าเริ่มใหม่ ยืนหนอ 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 เตรียมก้าวขาขวาก่อน ขวาย่างหนอ หนอน่ะให้เหยียบลงพอดี ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอ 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 เตรียมหยุด ซ้ายย่างหนอ อ้าว ยืนตรงเที่ยง ยืนหนอ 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 กลับขวา กลับหนอ นี่ กลับขวากลับซ้าย กลับหนอ กลับหนอ ยืนหนอ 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 เอาความรู้สึกไปกำหนดที่ฝ่าเท้าเบื้องขวา พร้อมกับคำภาวนา ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ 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 ขวาย่างหนอ เตรียม ซ้ายย่างหนอ กำหนดรูปยืนตั้งแต่หัวฮอดฝ่าเท้า ยืนหนอ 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 กำหนดที่ฝ่าเท้าเบื้องขวาเพื่อจะกลับ กราบหนอ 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 กำหนดรูปยืน ฝ่าเท้าถึงหัว จากบ่าไหล่ลงมาโป้มือเจ้าของ ยืนหนอ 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 เอาลองอิริยาบถที่สอง ยกหนอ ก็คือยกขาขึ้นมายืนไว้ เหยียบหนอจั่งเหยียบลง ยกขึ้นมาคือยกขย่างนี่นะ เอาเตรียม เอาความรู้สึกไว้ที่ฝ่าเท้าข้างขวาก่อน ยกหนอ เหยียบหนอ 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 เตรียม ยกหนอ เหยียบหนอ กำหนดรูปยืน ยืนหนอ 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 ความรู้สึกจับไว้ที่ฝ่าเท้าขวา เตรียมกลับ กราบหนอ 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 เอาความรู้สึกไว้ฝ่าเท้า แล้วก็ดูที่ร่างกาย กำหนดร่างกายเฮายืน ให้เห็นเจ้าของเป็นรูปยืน ส่ำแฮงแว่นเบิ่งเจ้าของ ยืนหนอ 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 กำหนดที่ฝ่าเท้าขวา ยกหนอ เหยียบหนอ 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 เตรียม ยกหนอ เหยียบหนอ กำหนดรูปยืน ยืนหนอ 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 ทำความรู้สึกไว้ในฝ่าเท้าเบื้องขวาเพื่อกลับ กราบหนอ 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 กำหนดรูปยืน ทำความรู้สึกจากฝ่าเท้าที่เหยียบพื้นขึ้นมา ไล่ขึ้นมาฮอดหัว จากบ่าไหล่ลงไปหาโป้มือ มือที่เฮาประสานกัน จากมือกลับไปสู่บ่าไหล่ และจากหัวลงสู่พื้น วิธีกำหนดการยืน ยืนหนอ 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 กำหนดที่ฝ่าเท้าข้างขวา ยกหนอ เหยียบหนอ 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 เตรียม ยกหนอ เหยียบหนอ ยืนหนอ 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 กราบหนอ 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 ต่อไปลองเปลี่ยนอิริยาบถอันที่สาม ยกหนอ ยกขาขึ้น ย่างหนอ ก้าวไป เหยียบหนอ เอาลงพื้น ให้มันลงกัน อิริยาบถที่สาม ยกหนอนั่นคือยกขาขึ้นมา ย่างหนอจั่งเดขาไป เหยียบหนอจั่งเอาลงใส่พื้น ให้ลงพร้อมกันกับคำภาวนา เอิ้นว่าคำภาวนาและการอิริยาบถเสมอกัน ยืนหนอ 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 กำหนดที่ฝ่าเท้าเบื้องขวา ยกหนอ ย่างหนอ เหยียบหนอ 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 เตรียม ยกหนอ ย่างหนอ เหยียบหนอ ยืนหนอ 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 กราบหนอ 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 ยืนหนอ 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 ยกหนอ ย่างหนอ เหยียบหนอ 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 เตรียม ยกหนอ ย่างหนอ เหยียบหนอ ยืนหนอ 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 กราบหนอ ก บหนอ กราบหนอ ยืนหนอ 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 อ้าว เปลี่ยนอิริยาบถใหม่